พาไปชมห้องโปเกมอนอัปเกรดใหม่ที่ Apartment Hotel MIMARU วันนี้เรามาพักที่มิมารูโตเกียวคินชิโจในตัวเมืองโตเกียวเดินจากสถานีคินชิโจเพียง 3 นาที Pokémon Room ห้องพักธีมโปเกมอนใหม่ล่าสุดเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ภายใต้คอนเซปต์ความสนุกสำหรับครอบครัวที่มากขึ้นไปกับโปเกมอนที่มากขึ้น เพราะเต็มไปด้วยคาแรคเตอร์โปเกมอนกว่า 100 ตัวที่โผล่อยู่ทุกมุมทั้งบนผนัง เพดาน โซนครัว สนุกไปกับการค้นหาโปเกมอนที่ซ่อนอยู่ภายในห้องเก็บรายละเอียดให้ครบนะ ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าน่ารักทุกมุมจริงๆ แอบบอกว่ายังมีจุดที่ซ่อนอยู่ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ด้วย ถ้าใครตามหาปิกาจูอยู่ตรงนี้นะ ในห้องน้ำก็เป็นโปเกมอนธาตุน้ำมีทั้งลาพลัส เกียราดอส คอยคิง เซนิกาเมะ และไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้คาเบกอนตัวยักษ์น่ารักที่นอนรอให้กอดอยู่บนเตียง มุมครัวมีเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็น กาต้มน้ำ ของใช้บนโต๊ะอาหารที่ประดับด้วยลวดลายโปเกบอลอย่างมีสไตล์ เอาไว้ใส่อาหารซื้อมากินในห้องได้นะ ดูนาฬิกาติดผนังดีน่ารักเวอร์ มีคาเบกอนอยู่เป็นเพื่อนแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวเหงาอุ้มน้องมานั่งเป็น prop ถ่ายรูปแบบนี้ก็สนุกดีนะ ทุกห้องจะได้รับของที่ระลึกสุดพิเศษที่ออกแบบเฉพาะมิมารูเท่านั้น สาวกโปเกมอนทั้งหลายที่มีแผนไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้แนะนำให้รีบจอง Pokémon Room ได้เลยนะ เพราะว่าห้องมีจำนวนจำกัด มีทั้งหมด 10 สาขาโตเกียว 5 เกียวโต 4 โอซาก้า 1 รับประกันความฟินแน่นอน